สวัสดีครับผมรีวิวพิณก่อนส่งนะครับ ตัวนี้ไปกรุงเทพนะครับเขตคลองเตยนะครับ ตัวนี้นะครับ เก้าพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวท็อปเป็นพิณโปร่งไฟฟ้าไม้แต้ดำแบบขุดครับ นะครับ วงจร Fishman นะครับ มีย่านการปรับความถี่เยอะแยะเลย แล้วก็มี tuner ตั้งเสียงในตัวด้วย นะครับผมเนาะตรงนี้นะครับผมเป็น Fishman นะครับอย่างดีเลยนะครับผมพี่น้องอ่ะมาเบิ้งสเปคกันครับ เป็นพิณไฟฟ้าแต้ดำแบบขุดครับ หัวดำนะครับอ่ะขยับเข้ามาใกล้ๆนะครับผม เป็นฉลุลายกระหนกนะครับผมงาน fret เป็นแบบโค้งเห็นไหมเห็นโค้งบ่ fret เป็นแบบสแตนเลสอย่างดีเลยนะครับผมการเก็บขอบ fret เห็นไหมครับ เก็บได้เนียนมากนะครับเห็นบ่ครับเก็บได้เนียน การลูบการสัมผัส smooth ครับบ่บาดมือนะครับ เพราะว่าเป็น fret โค้งเนาะมี inlay สีขาวฝังให้ แล้วก็มีเหล็กดามคอกันคอโก่งแล้วก็ลูกบิดเกลียวละเอียดอย่างดีครับ หัวไม้แต้ดำนะครับ สวยงามครับ เก้าพันห้าร้อย จัดส่งคลองเตยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมปิดได้เมื่อเช้านี้ ขอบคุณไปทางอาจารย์ที่ไว้ใจเด้อ เสียงจะเป็นเอกลักษณ์ของพิณขุดนะครับ